ผมที่ชักชวน ให้ลูกศิษย์ลูกหา รวมพลังแห่งความสามัคคี เพื่อช่วยเหลือทหารกล้าเป็นหน้าที่เพราะผมเป็นคนไทย อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นคนไทยพระก็เป็นคนไทยไม่ใช่พระเขมรนี่ อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นคนไทยไม่ใช่ไม่ใช่คนเขมรนี่ ต่างฝ่ายก็ต่างรัก ประเทศชาติเห็นไหมล่ะ พระเขมรก็รวมตัวกันรัก ปกป้องประเทศชาติเขารักประเทศชาติเขานะ เห็นไหมล่ะก็เห็นภาพกันอยู่นี่ ทางด้านอุบาสกอุบาสิกาทางด้านเขาเขาก็รวมตัวกัน พระก็เป็นพละกำลังใหญ่เลย ทั้งพระทั้งอุบาสกอุบาสิกา ทั้งทหารเขาเต็มไปด้วยกันที่ชายแดน เขาแสดงพลังแห่งความรักชาติเขา เห็นไหมล่ะแต่พวกเราทำไมเป็นอย่างนี้ ทะเลาะเบาะแว้งกันบอกว่าไม่สมควรถอย ดูเขาแสดงพลังแห่งความรักชาติดิ เดี๋ยวจะบอกว่าพระแสดงพลังแห่งความรักชาติไม่ใช่วิสัยของพระ อ้าววิสัยของพระเป็นมหาโจรอย่างนั้นเหรอ คอยตลบตะแลงลวงโลก ว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษอย่างนั้นเหรอ ต้องดูด้วย สู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติร่วมกัน ใครล่ะเป็นอาจารย์เป็นพระอาจารย์ของพระนเรศวร ใครล่ะเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าตากสิน ดูหมู่บ้านบางระจันที่ ตายด้วยกันทั้งพระ ทั้งอุบาสกอุบาสิกา สู้ด้วยกัน เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยพิจารณาดูที่ ผมเห็นว่า มันสมควรแล้วนะ ยิ่งเดี๋ยวนี้ชายแดนกำลังระอุขึ้น อาจจะเป็นสงครามที่ใหญ่กว่าเก่าหลายล้านเท่าก็จะทราบได้ ผมก็ไม่ใช่ว่าผู้ยังรู้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยังรู้ยังทราบ เราต้องเตรียมการไว้ก่อน ทางทหารลูกเขาจึง ขอโอกาสให้หลวงปู่ไปเยี่ยมบ้าง ถ้าหลวงปู่ว่างในช่วงไหน เพราะสิ่งที่หลวงปู่ไปช่วยก็คือนี่ พวกอาหารพวกสิ่งของของใช้ต่างๆพวกอาหารพวกน้ำ เครื่องปรุงต่างๆเตาอบเตาแก๊สอะไรที่ไม่มี ก็อาศัย เงินทองและ การบริจาคร่วมเข้าโครงการร่วมกัน เงินทองเขาลูก หลวงพ่อไปโน่น เอาไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองโน่น นี่แหละ บังเกอร์หลุมหลบภัย ที่ทรุดโทรม ที่น้ำท่วมอยู่ไม่ได้ เราช่วยกันที่ ทีนี้กำลังจะทำรั้วอยู่นี่ ช่วยกันสิลูก รั้วเท่าไหร่เฉพาะอุปกรณ์เก้าร้อยกว่าล้าน เฉพาะอุปกรณ์ไม่ได้เกี่ยวกับค่าช่าง ไม่ได้เกี่ยวกับ ค่าอะไรล่ะฐานของมัน เฉพาะค่าอุปกรณ์คิดมาแล้ว เก้าร้อยกว่าล้าน รักประเทศชาติไหมล่ะพวกเรา ข้าราชการ งบประมาณเอาไปเที่ยว เอาจุดไว้ก่อนไม่ดีเลย รัฐบาลก็เหมือนกัน หลวงปู่ไม่เล่นการเมืองนะ ด้วยความห่วงประเทศชาติแล้วก็เอางบไปเที่ยวหรืองบอะไรเอาเฉพาะ ค่าอะไรล่ะ ค่าเงินเดือนไม่พอเหรอหยุดไว้ก่อน เอาเงินพวกนี้มารวมกัน เจ้าสัวใหญ่ๆ คนมีเงินมีทอง รวมกันที่ คนละร้อยล้านก็ได้ คนละพันล้านก็ได้ มันจะเป็นอะไรอ่ะเขาก็รวยนี่ก็ดูซื้อรถ นั่งเล่น ซื้อหอคันละหลายร้อยหลายพันล้าน ท่านก็มีเงินเขามีเงินเพราะเขาสร้างบารมีมา มหาเศรษฐีกลุ่มนี้ถ้ารักประเทศชาติก็ต้องเอาช่วยกัน เออไม่มากก็คนละร้อยล้านก็พอแล้วล่ะ เก้าคนก็เก้าร้อยล้าน ไอ้คนละสิบล้านอ้าวบวกมาอีก เดี๋ยวไม่ต้องถึงไปร้อยล้านอ้าวคนละสิบล้าน ไอ้พวกเรานี่ลูกเข้ามาวันนั้น พวกหนูนี่เป็นคนธรรมดาคนธรรมดา ผู้ไม่มีเงินไม่มีทองเท่าไหร่พวกหนูก็จะออกกัน คนละไม่มากนะหลวงปู่คนละเท่าไหร่ลูกคนละแสน เขาไม่ค่อยมีเงินเขาจะออกคนละแสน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 กลุ่มนั้นที่ลูกมาวันนั้น เพื่อทำกำแพงเก้าร้อยกว่ากิโล อยู่ที่ลูก ถ้าไทยสามัคคีปองดองกันหลวงปู่ว่าเสร็จปุ๊บปั๊บเลย เนี่ยเรื่องของเรื่องมันน่ะแต่นี้สมควรที่จะเข้าไปช่วยทหารไหม นั่นแหละมันสมควรนะลูกนะถ้าไม่มีทหารก็ไม่มีประเทศชาตินะและไม่มีพระบวชพวกเราด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะมาเชือดคอตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เหมือนนลันทาเห็นไหมล่ะนั่งให้พวกลัทธิอื่นศาสนาอื่นก็มาเชือดคอเชือดคอตายเป็นแสนในคัมภีร์ของศาสนานั้น คัมภีร์ศาสนานั้นบอกอย่างชัดแจ้งเลยว่าไอ้พวกพระ นักรบชุดเหลืองเนี่ย เขาเชือดคอตายเป็นแสน แต่ขอมาคุจารย์นะผมศึกษาน้อยหน่อยผมศึกษาในคัมภีร์ของศาสนานั้นในช่วงที่นาลันทาถูกโค่นถูกทำลาย ที่ศาสนาพุทธ หมดสิ้นไปจากประเทศอินเดียตั้งห้าหกร้อยปี พระเรานี่ ไม่ยอมหนีไม่ยอมถอยนั่งให้เขาเชือดคอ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 เป็นแสนลูก ผู้ที่กลัวเป็นกลัวตาย ก็หนีเตลิดเตลยออกนอกประเทศและไม่กลับประเทศอินเดียอีก พิจารณานะลูกนะ นักรบชุดเหลือง รบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ ยอมเป็นยอมตายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา สมควรไม่สมก็พิจารณาเอานะลูกนะ ผมกราบขอขมาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะผมไม่ได้เล่นการเมืองนะ แต่ผม รักประเทศไทย รักชาติรักศาสนาเทิดทูนสถาบัน ผมอยากเห็นความสามัคคีปองดองเกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นเอง ไม่ได้แยกแยะไอ้ไม่ได้ไปตำหนิติเตียนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะเพียงแต่แยกแยะให้ได้ทราบว่าเราสมควรทำงี้ดีไหม คนรวยก็เยอะนี่ใช่ไหมล่ะ แต่ละคนแต่ละคนแต่ละบริษัท ท่านทั้งหลายกลุ่มนั้นก็เป็นชาวพุทธเป็นคนรักชาติก็เยอะ ก็เหมือนสมัยก่อนที่คุณเฉลียวกระทิงแดงนั่นที่ดูแลหลวงตาบัวนั่นน่ะ หลวงตาบัวจะทำพระป่าช่วยชาติ หลวงตา จะเอาทองสักกี่ตันผมจะซื้อให้คนเดียว อย่าเลยเฉลียวอย่าเลยคุณเฉลียว หลวงตาไม่ได้คิดอย่างนั้นหลวงตาต้องการความสามัคคี คนในประเทศชาติ เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยเราร่วมกัน ทองคำต้องการเป็นสิบตันขึ้นไป เห็นไหมล่ะ เจตนาของหลวงตาไม่ใช่ว่าเป็นเจตนาที่จะให้เธอทำคนเดียวนะ คุณเฉลียว หลวงตาต้องให้ต้องการที่จะให้คนในประเทศชาติเนี่ย รู้จักรักประเทศชาติบ้านเมืองสร้างความสามัคคีร่วมกันเท่านั้นคนละบาทคนละเบี้ย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยเราในสมัยที่เป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ และทองคำในคลังหลวงแทบจะไม่เหลือ ดูที่ สติกำลังปัญญาของหลวงตา ต้องการที่จะให้คนในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย สามัคคีกัน หลวงปู่ก็เชกเช่นเดียวกัน หลวงปู่ไม่ใช่ศิษย์หลวงตาแต่หลวงปู่เคารพหลวงตาแบบสุดโต่งตายแทนได้พอหลวงปู่พูดอย่างนี้ปั๊บด่าหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ได้ฟังว่าด่าเป็นหมื่น เอ้าเพียงเคารพหลวงตาก็ด่าแล้ว เพียงเอารูปหลวงตาขึ้นไปกราบไหว้ก็ด่าแล้วไม่รู้เป็นเรื่องอะไร พี่นานะลูกนะ อยากเห็นความสามัคคี ไม่อยากเห็นการแตกแยกสามัคคี อยากเห็นคนจริง อยากเห็นคนกล้า อยากเห็นพระจริงอยากเห็นพระกล้า กล้าในสิ่งที่ดีนะ กล้า หาญชาญชัยในการที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัย พระเจ้าตรัสยังไงเอาอย่างนั้น หลวงปู่ไม่ต้องการเห็น พระพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่เต็มศาสนาเหมือนปัจจุบัน หลวงปู่ต้องการเห็นพระแท้พระกล้าพระอาจพระหาญ เหมือนในสมัยพุทธกาลที่เป็นสังฆังสรังกฉามิ ยอมตายเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย หลวงปู่ต้องการอย่างนี้ หลวงปู่ต้องการเห็นคนในประเทศชาติไทยที่เป็นชาวพุทธ เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมศึกษาหาความรู้ดูค่อยด่าหลวงปู่นั่นนะ ว่าหลวงปู่พูดผิดพระวินัยข้อไหน หลักคำสอนพระเจ้า หลวงปู่เอาออกมาแสดงหลวงปู่ผิดตรงไหน หลวงปู่เทศเลเทศเสียงเลย เทศเลเทศเสียงพระเจ้าบัญญัติแล้วว่าห้าม นำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงเสียงยาว ขุดดินดาจ้าพระพุทธองค์ก็ทรงห้ามอีก อาจจะมีตัว บุ้งตัวหนอน หรืออาจจะมีพวกภูมิเทวาสถิตอยู่ที่นั่น เกิดเสียมเกิดมีดไปสับคอหอยเขาล่ะ แต่แขนตะขาเขาล่ะก็เหมือนภาคต้นไม้ต้นอะไรที่เป็นต้นอย่างนี้นี่ขนาดนี้ต้นแห้งๆนี่ เราทำได้เพราะเราไม่ได้พลาดของเขียวต้นมันตาย แต่ก่อนที่จะตัดต้นไม้ต้นอะไรก็นี่นะถ้ามีสัตว์เดรัจฉานอยู่ที่นี่นะหรือถ้ามีพวกวิญญาณอยู่ที่นี่นะพวกเทวดาอยู่ที่นี่นะเนี่ยพวกข้าพเจ้าเนี่ย จะนำต้นไม้ต้นนี้ไปใช้ประโยชน์ในคณะสงฆ์ นี่พวกเธอออกไปก่อนนะ ให้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงให้เวลาสักสามสิบนาทีก็แล้วแต่ หรือให้เวลาถ้าด่วนจีก็ให้เวลาสักสิบนาที <laughs> ทันไม่ทันก็เราก็บอกแล้ว นั่นเป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจเรื่อง ความเคารพด้วยนะลูกนะ ถ้าเราเคารพแล้วมันก็เข้าใจหมดนั่นแหละลูกถ้าไม่เคารพมันก็ไม่เข้าใจพูดยังไงไม่เข้าใจแต่ลูกเนี่ยหลวงปู่พูดถึง หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หน้าที่ของพวกเรานะลูกที่เป็นชาวพุทธที่ต้องรักษาปกป้องและปฏิบัติตาม